สามีเนี่ยอายุ หกสิบสาม ปี ส่วนตัวของคุณผู้หญิงเนี่ย สี่สิบหก นะคะ เพิ่งจับได้ว่าสามีไปนอนกับผู้หญิงหลายคน อยู่กันมา ยี่สิบ ปีเนี่ย ตลอดเวลา ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ชาวบ้านญาติพี่น้องเล่าเรื่องนี้ให้ฟังตลอด แต่ว่าตัวดิฉันเองเนี่ยไม่เคยเชื่อ จนวันหนึ่งนึกอยากจะดูข้อมูลจาก Memory Card กล้องหน้ารถยนต์เนี่ยคุณหมอฟ้า ปรากฏว่าเจอว่าเขาเนี่ยเข้าม่านรูดกับผู้หญิงหลายคนคนที่ดิฉันรู้จักทั้งนั้นคือช็อกมาก หน้าชาไปหมดเลย แทบจะล้มทั้งยืน ดิฉันขอหย่า สามีไม่หย่า ปฏิเสธทุกเรื่อง มีคนมายืมรถไปใช้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าก็หาคนมายืนยันไม่ได้ ดิฉันเลยขอปรึกษามาดังนี้ค่ะ ปรึกษามาทั้งหมด ห้า ข้อด้วยกันนะคะคุณหมอฟ้า ข้อที่หนึ่งนะคะ ผู้หญิงที่สามีเอาไปนอนด้วยเนี่ยจะเป็นผู้หญิงสูงวัยและมีสามีแล้วอย่างเงี้ยถือว่าปกติไหม ข้อสองดิฉันเนี่ยก็มีหน้าอกใหญ่และอวบมาก หน้าตายังมีความสวยงามอยู่ แต่ว่าสามีก็ไม่ค่อยจะมีอะไรด้วยอ้างเหนื่อยปีนึงไม่ถึงสิบครั้ง สาม สามีไม่ยอมรับผิดชอบ ไม่ยอมรับผิดทุกเรื่องที่เกิดขึ้น และให้คำมั่นสัญญาว่าจะไม่มีเรื่องที่เข้าใจผิดเกิดขึ้น ขอถามว่าสามีจะแอบไปกินหญิงแก่เมียชาวบ้านอีกไหมคะ ข้อสี่ ตอนนี้แยกห้องนอนกัน ขอหย่าแต่สามีไม่หย่า อยู่แบบนี้ไม่มีความหวังอะไรในอนาคตแล้ว ดิฉันควรยืนยันที่จะหย่าไหมคะ ข้อห้า ข้อสุดท้าย ถูกสามีหลอกมา ยี่สิบ ปี ควรทนต่อไปไหมคะ ตอนนี้เชื่อไว้ว่าคงจะเป็นช่วงที่เมื่อกี้ที่บอกว่าตัวชาหน้ามึนแทบล้มทั้งยืน คุณหมอฟ้ามีวิธี มีวิธีการแนะนำคุณผู้หญิงที่เจอเหตุการณ์อย่างนี้ไหมว่าจะตั้งหลักกับชีวิตยังไง บางคนเซไปไม่ถูกเลยเหมือนกันค่ะ
ไม่จริงๆอ่ะมันต้องรู้มาก่อนอยู่แล้วมันต้องมีอะไรที่ทำให้ยูระแวงอยู่แล้วไม่งั้นคนปกติที่ไหนจะไปเช็คข้อมูลบน
อืม
memory card ในรถคนอื่น
<laughs> ค่ะ
แสดงว่าเขาต้องมีพฤติกรรมบางอย่างที่ทำให้เราไม่ไว้ใจอยู่แล้วตั้งแต่ต้นค่ะ
คนรอบข้างก็บอกมาด้วยเนาะ
ซึ่งหมอบอกเสมอ
อืม
คนรอบข้างอะตัดไปได้เลยเพราะหมอว่าปัญหาหลายๆครอบครัวมาจากคนรอบข้างคนหวังดีแต่ไม่ดีจริงอะก็มีเยอะนั้นอันนึงที่ชื่นชมอะคือเราชื่นชมที่
อืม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  อืม <laughs> ค่ะ
เอ่อคุณผู้หญิงน้องคนนี้ถามมาคือค่อนข้างเชื่อมั่นในคู่ของตัวเองแต่แสดงว่าคู่ต้องมีพฤติกรรมบางอย่างที่เราเริ่มสงสัย
เออ อ่า
นี่พอเราเริ่มสงสัยแล้วเนี่ยในการที่จะมีชีวิตคู่แล้วก็อยู่รอดตลอดรอดฝั่งอ่ะ
อืมอืม
มันก็ไม่ใช่ทั้งการหลอกตัวเองนะคะแต่มันคือการให้เกียรติคู่ของเราเพราะคู่ของเราคือคนนี้เราเลือกเป็นคู่ชีวิตไม่ใช่คุณป้าข้างบ้านหรือว่าญาติโกโหติกาอะไรก็ตาม
ค่ะ ค่ะ อืมอืม
เพราะฉะนั้นต้องให้เกียรติเขาแล้วก็จริงๆก็คุยกับเขาไปเลย
อืม
คุยกับเขาไปเลยเราจะมาทำตัวเป็นนักสืบ เค จี บี ซี ไอ เอ หรือนักสืบพันทิปกับคนที่เราตั้งใจจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยทำไมโปรเซสนั้นมันควรจะต้องเกิดตั้งแต่ก่อนที่จะใช้ชีวิตคู่กับเขาแล้วนึกออกไหมพี่ตัง
<chuckles> ค่ะ ค่ะ เออจริง
ไม่ใช่ว่าใช้ชีวิตไปแล้วแล้วอยู่ดีๆก็เพิ่งจะแบบโอ้อยากจะทำตัวเป็นนักสืบทีหลังมันไม่ใช่
อืมอืมอืม
ถ้าเขามีพฤติกรรมบางอย่างที่ทำให้เราสงสัยอะเปิดอกคุยกับเขาไปเลย
อืม อืม
ดีกว่าที่แล้วคำตอบอะในใจอะหมอเชื่อว่าหลายๆข้อมูลหลายๆสาเหตุอะมันมันรู้อยู่ในใจอยู่แล้วแหละ
อืม อืมอืม
ว่าตกลงนอกใจจริงหรือเปล่าเพราะว่าไม่มีผู้หญิงคนไหนโง่หรอก
ค่ะ อื
เออแต่ว่าจริงๆโดย
ม
process ถ้าเจอเหตุการณ์เนี้ยหมอว่าสงสัยเปิดอกคุยกับเขาไปเลยดีกว่าแต่ถ้าสมมติว่าข้ามอันนั้นไปแล้วคืออาจจะแบบดูละครมาอยากจะจับผิดอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้มันมีหลายวิธีบางคนก็
ค่ะค่ะ อืม
track ดูตามไฟไมไอโฟนว่าเอ๊ะตอนนี้รถอยู่ไหนส่งนักสืบไปถ่ายรูปคือในกรณีที่แบบจะทำเป็นเรื่องเช่นแบบจะต้องฟ้องหย่าจะได้ได้ตังค์อะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> ค่ะ
ก็ก็ก็เป็นอีกเรื่องนึงก็ก็แล้วแต่จะตัดสินใจเพราะว่าการเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะพี่ต่างต้องยอมรับว่าไม่มีฝ่ายไหน
อืม อืม
happy หรอก
ค่ะค่ะ
ไม่ว่าจะคนนอกใจเองหรือว่าตัวคนถูกนอกใจก็คือไม่มีใคร happy ทั้งนั้นนะคะ
อืมอืม
มันเป็นเหตุการณ์ที่มันไม่มีทางจบด้วยดีอ่ะเอาใช้คำนี้ดีกว่าอย่างเพราะว่ามันไม่มีใครมีความสุขอ่ะในในการเกิดเอ่อเหตุการณ์นี้ขึ้นเพราะฉะนั้นทางที่ดีอ่ะก็คือเราแค่ต้องเลือกว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวเราอ่ะ ต้องไม่ทำผิด
อืมอืม
แล้วเราก็จะต้องยอมรับในสิ่งที่เราเลือกว่าเราจะไปทางนี้แหละ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
นะซึ่ง ปัจจุบันเนี้ยมันก็มีกฎหมายเรื่อง พี ดี พี เอ ด้วยต่อให้เป็นคู่สามีภรรยานะคะเพราะฉะนั้นก็อย่าไปคิดว่าแบบ
อา
เออจะไปแบบเอาข้อมูลเข้ามาสุ่มสี่สุ่มห้าบางคนกำลังโกรธทำเหมือนสมัยก่อนแบบมาโพสต์คลิปประจานอะไรอย่างเงี้ยระวังโดนฟ้องนะลูกนะเออ
อา ค่ะค่ะ
ทำอะไรก็แบบให้เกียรติซึ่งกันและกันแล้วก็คุยไปก็โอเคมันก็คงช็อกแหละแต่ว่า moment นี้แทนที่จะเอาความสำคัญไปอยู่ที่ตัวผู้ชายว่าเขาทำแบบนี้ทำไมเขาโรคจิตหรือเปล่าฉันก็สวย ก็เอากลับมารักตัวเองอ่ะยังสวยอยู่เลยหน้าอกยังเด้งอยู่เลยยังเป็นคนสวยแซ่บอยู่เลย
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าอยู่ดีๆคู่ชีวิตเราเขาจะไม่เห็นคุณค่าของเราทำไมเราไม่เอา moment นี้เป็นการเตือนว่าเออเราก็กลับมาให้คุณค่าตัวเองดีกว่าจะเอาคุณค่าของตัวเองไปวัดไปที่ผู้ชายคนหนึ่งทำไมหมอว่ามัน
อืม
มันเสียเวลาชีวิตมากเลยอ่ะ
อืมอืมค่ะค่ะ
เออเพราะว่าถ้าเราไม่รักตัวเองแล้วมันก็ไม่มีใครรักเราหรอกลูกเออมันก็ต้องรักตัวเองก่อนนะฉันก็คือแบบเป็นกำลังใจให้ที่ว่าคำตอบอ่ะหนูมีในใจอยู่แล้วหนูแค่
ค่ะ ค่ะ อืม
ต้องการคนมาช่วยบอกว่าแบบจะไปทางไหนดีซึ่งอย่าโยนภาระความรับผิดชอบนี้ให้คนอื่นเลยหนูต้อง take action ด้วยตัวเองเพราะอนาคตมันเป็นของหนูเองไม่ใช่ของหมอไม่ใช่ของพี่ฝั่งไม่ใช่ของเพื่อนไม่ใช่ของญาติ
อืม อืม อา
มันเป็นของเราเองฉะนั้นเราจะต้องคิดไตร่ตรองให้ถี่ถ้วนแล้วก็เลือกด้วยตนเองว่าเราจะไปทางไหนนะคะ
ค่ะค่ะอะยังไงเป็นกำลังใจให้นะคะทำให้ดีที่สุดในสิ่งที่คุณสามารถทำได้เพราะว่าอย่างน้อยซะถ้ามองกลับมาไม่ว่าเราจะ
อืม
move on หรือยังอยู่ตรงนี้เนี่ยเราก็ได้ทำดีที่สุดแล้วอะเนาะเราจะภูมิใจในตัวเองตรงนั้นแล้วด้วยที่สำคัญเนี่ย เขาทำผิดมานักต่อนักแล้วเนี่ยถ้าหากคุณยังตัดสินใจว่าอันเนี้ยบางทีอีกมุมนึงเนี่ยคุณอาจจะคิดว่าเอ้ยฉันฉันให้อภัยเขาดีดีไหมเขาจะนู่นจะนี่ดีไหมแล้วแต่เลยอันนี้ไม่ได้มีใครมาบังคับอันนี้ขอให้แค่ตัดสินใจด้วยตัวเองบางคนอยู่ด้วยกันมาเนี่ยสามีผิดแล้วผิดเล่าแต่ว่าเขาสามารถก้าวข้ามความระแวงไปได้อาจจะอยู่กันเพราะว่าต้องพึ่งพาทางเศรษฐกิจหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมีหลายหลายสูตรมากเลยแล้วแต่ว่าคุณเนี่ยจะ happy กับตรงไหนเออ
มันมีหลายปัจจัยมาก แต่ว่าอันที่อยากแชร์อีกอันหนึ่งก็คือ
ค่ะ
คนที่เขามีพฤติกรรมนอกใจซ้ำๆอ่ะ
อืม
อันนี้หมายถึงว่าทำซ้ำๆจนเป็นนิสัยอะนะคะ
ค่ะ
ในหลายๆงานวิจัยทางจิตวิทยาเนี่ยก็พบว่าจริงๆมันมาจากความ เอ่อไม่มั่นใจความไม่เต็มของเจ้าตัวเขาเองเขาเลยต้องพยายามหาอะไรมาคอยเติม
อืม ค่ะ
ส่วนที่มันโหว่ไปของเขาตลอดเวลาเพราะฉะนั้นการที่อีกคนอีกฝ่ายถูกนอกใจอ่ะคนที่ถูกนอกใจมักจะโทษตัวเองเสมอว่าเอ๊ะฉันทำอะไรผิดหรือเปล่าซะส่วนใหญ่นะ ซะส่วนใหญ่แต่ไม่ใช่ทั้งหมด
<laughs> ค่ะ
ก็ ไม่ไม่ไม่ต้องคิดแบบนั้น
ค่ะ
เพราะว่าคนที่เขานอกใจเป็นประจำแบบนอกใจแล้วเราให้อภัยแล้วก็ไปนอกใจอีกให้อภัยแล้วก็ไปนอกใจอีกหรือว่ามีแฟนก็คือนอกใจชอบมีมือที่สามมาเรื่อยๆเนี่ยพวกนี้เขาเขาไม่อิ่มด้วยตัวของเขาเองมันไม่เกี่ยวกับเราแต่ว่าถ้าเป็นในบางคู่ชีวิตที่แต่งงานไปแล้วมีลูกแล้วหมอว่าบางทีต้องย้อนกลับมามองตัวเองบ้างเพราะว่าหลายๆปัญหาที่เจอนะปัจจุบันเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็กลับกันที่ต่างก็กลายเป็นว่าโทษแต่คู่ตัวเองอย่างเดียวไม่เคยโทษตัวเองเลย
อืม <chuckles> ค่ะ
ก็มีแล้วก็การที่เราจะครองชีวิตคู่ได้เนี่ยเหมือนโบราณเขาบอกว่ารักยาวให้บั่นรักสั้นให้ต่อบางคนก็คือเรื่องเล็กๆน้อยๆก็เอามาเป็นประเด็นใหญ่โตแล้วก็เจอหน้าทุกครั้งก็คือด่าคู่ครองตัวเองตลอดเวลาไม่ว่าจะเพศไหนนะคะแค่ผู้หญิง
อืม อืม ค่ะ
ไม่มีใครชอบโดนด่าไม่มีใครชอบโดนดูถูกถ้าเกิดว่าเราแบบทุกครั้งไม่เคยให้เกียรติคู่ครองเราเลย
อืม
ดูถูกป่นด่าเลยบางคนแบบมีลูกแล้วก็คือแบบพูดว่าอีกฝ่ายหนึ่งต่อหน้าลูกเนี่ยนอกจากจะทำให้เกิดบาดแผลกับคู่ครองตัวเองแล้วนะก็ทำให้เกิดบาดแผลในใจลูกด้วย
ค่ะ
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ต้องทำมันมีสองอย่างอันดับแรกเราก็ต้องพิจารณาตัวเองก่อนว่าเอ๊ะมันมีอะไรที่บกพร่องหรือเปล่า
ค่ะ อืม
ถ้าเรามี โดยเราอาจจะไม่รู้ตัวแล้วมีคนเตือนหรือว่าอย่างน้อยฟังหมอแล้วก็ลองไปถามตัวเองซิว่าเอ๊ะเรามีพฤติกรรมแบบนี้ไหมที่ทำให้บ้านมันร้อนเป็นไฟตลอดเวลาไม่มีใครอยากอยู่อ่ะ
อืม ค่ะ
ถ้ามีอ่ะ ก็แล้วคิดว่าจะอยู่กับคนนี้ต่อก็ต้องรู้จักบั่น
อื
ตัดอารมณ์ตัวเองบ้างสงบปากสงบคำบ้างพูดอะไรที่มันเออคนเขาอยู่ด้วยแล้วเขาก็อยากจะอยู่เหมือนตอนเป็นแฟนกันใหม่ๆก่อนที่แบบจะแต่งงานมาอยู่ด้วยกัน
ม ๆ ๆ ค่ะ อืม
แต่ถ้าสมมติว่าทำดีหมดทุกอย่างแล้วแต่มันเป็นสันดานของอีกฝั่งเองปล่อยมันไปค่ะ
อืม ค่ะ ม
หัดมารักตัวเองดีกว่าเนาะก็
ใช่
ต้องดูเป็นกรณีกรณีไปนะคะ
รักคืออะไร